วันนี้เมนูปลานะคะ ปลากระพงนึ่งมะนาว ก็จะมีปลากระพง มีรากผักชี มีต้นผักชี มีรากผักชี มีตะไคร้กับใบมะกรูดเอาไว้รองนะคะ แล้วก็มีมะนาว มีกระเทียม แล้วก็มีพริก พริกพี่ยุ้ยแช่เย็นไว้ แช่แข็งไว้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำปลา ชูรส น้ำตาลอะไรตาม นึ่งปลาก่อนนะคะ แล้วค่อยราดน้ำจิ้ม มันจะได้ไม่คาว จะรองด้วยตะไคร้ กับใบมะกรูด อ่า แล้วค่อยเอาปลาลง ปลาถ้านึ่งไฟแรงๆก็ประมาณสิบนาที ชูรส น้ำตาล เกลือนิดนึงค่ะ น้ำปรุงนี่ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย แล้วก็น้ำปลา เราปรุงกับ อย่าเพิ่งปรุงจัดเต็มที่ชิมดูก่อน แล้วค่อยปรุงต่อได้ค่ะ มันจะได้แก้ได้ ทำกับข้าวมันต้องเอารสที่เราชอบเป็นหลัก เครื่องปรุงที่เขาให้มาแค่เป็นแนวทางในการทำ มันจะเป๊ะเลยไม่ได้ ไม่ใช่ขนมนะคะ ถ้าขนมต้องเป๊ะ ขอเค็มอีกนิดนึงโอเคเลย เค็มอีกสักหนึ่งช้อน ถ้านึ่งแบบพี่ยุ้ยนะพอปลามันสุกแล้วต้องรีบเอาออกนะคะเพราะว่าปลามันจะมีน้ำของปลาอยู่เรารีบตักออกมาแล้วก็เอาน้ำราดเลยปลามันก็จะมีน้ำคลายออกมาแต่บางคนเขาจะนึ่งปลากับราดน้ำไปเลยอย่างนั้นพี่ว่ามันน้ำปลามันจะคาวๆไปหน่อยเดี๋ยวเราไปเอาปลาออกพร้อมทานค่ะปลากระพงนึ่งมะนาวลองทำดูนะคะง่ายๆไม่ยุ่งยากด้วยใช้เวลานิดเดียวถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย